สวัสดีครับทุกทุกคนอา้าวเราไม่มือเราครับเนี่ยจโน่ที่นี่้ายชีกันสกเยาะขั้นต้องโอติมีมาปีศาจเนี่ยอ้าวเราไม่พีพีโปรโมาจูสัวเลยครับเนี่ยเยนดีที่ได้รู้จักครับยินดีที่ได้รู้จักครับยินดีที่ได้รู้จักครับเตีวยวราวันตาวาเลยครับเนี่ยผู้ไทยได้ไหม ผู้ไทยได้หมายผู้ไทยได้หมาไทยสก,กาเปียวโลยาลาสกไทยสก,กาเปียวเดลลาได้ครับได้ครับได้ครับย่าบาเรไม่ได้ครับไม่ได้ครับไม่ยากผู้ขัยาคนมาจากประเทศอะไร คนมาจากประเทศอะไรคนมาจากประเทศอะไรมเมมเ็นเังกานกาลาลาเลเตีมเบนังกานกาลาลาเลมาจากประเทศเมียนม,มามาจากประเทศเมียนมามาจากประเทศเมียนมาจะน้อมียม,มาเนงกานกาลาลาวาเยมาเนเกงกานกาลา,า,าลาวา คนทำงานที่ไหนคนทำงานที่ไหนคนทำงานที่ไหนแม้นประมาณเล่าดาเลยผมทำงานโรงงานครับพงทำงานโรงงานครับพงทำงานโรงงานครับจะนอใส่ออมาเล่าบาเลคนอยู่ที่ไหนคนอยู่ที่ไหน คนอยู่ที่ไหนคนอยู่ที่ไหนสวัสมีประเมนบามานีเล่เตปบะมานีเล่ผมอยู่ที่กรุงเทพมหานครผมอยู่ที่กรุงเทพมหานครผมอยู่ที่กรุงเทพมหานครผมอยู่ที่กรุงเทพเรปยอรยาไบธรรมนี้ษ์เจนเนบางเข้มมานีบาเแล้วเจอกันครับ เร็วเจอกันค่ะเร็วเจอกันค่ะเร็วเจอกันครับเร็วเจอกันสุดานำมาတွေ့ไหมลูกเดิบได้ပါค่ะจิชูลีลาไปได้ยောက်สีดำโหจิชูอุทุติมาเลยค่ะเค้าเนี่ยตีจินาชินเลยถ้าบีย่อมีลูกได้ပါะยောက်สีดำโกสิณเพียงจ๊ะมาชำนาญจะว่าสิ